สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้ว ประยุทธ์ชะตาขาด งัดไม้เด็ด บีบพรรคร่วมถอนตัว เตรียมปิดบัญชีระบอบประยุทธ์ งานนี้อาจถึงขั้นที่นายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภา จากผลพวงอภิปรายทั่วไป จะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นได้อย่างไร ติดตามมุมคิดของคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย และประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือประธานวิปฝ่ายค้าน สำหรับญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ไม่เน้นการกล่าวหาเหมือนการซักฟอกรัฐบาลโดยการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 โดยฝ่ายค้านขออภิปรายแยกเป็น4ข้อหาใหญ่ประกอบด้วย 1. วิกฤตเศรษฐกิจในยุคข้าวของแพง ค่าแรงถูก แพงทั้งแผ่นดิน 2. วิกฤตโรคระบาดทั้งโควิด -19 โรคอหิวาแอฟริกาในสุกร 3. วิกฤตทางการเมือง ยุคปฏิรูปการเมืองที่ล้มเหลว ยุคการเมืองที่ใช้เงินเป็นหลัก และ 4. วิกฤตความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ไร้ประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย เช่น การทุจริตคอร์รัปชัน ยาเสพติดเต็มบ้านเมือง ภาวะฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ที่สำคัญ การบริหารราชการแผ่นดินยังทำให้ประเทศสูญเสียโอกาสในการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ หลังกำหนดข้อหาใหญ่เสร็จ ก็เดินตามยุทธศาสตร์และเป้าหมายการอภิปราย เพื่อชี้ให้เห็นความบกพร่องที่ชัดเจน ทั้งระดับของปัญหา สาเหตุของปัญหา วิธีแก้ไขปัญหา ฝ่ายค้านทุกพรรคหารือ แลกเปลี่ยนข้อมูลเติมเต็มซึ่งกันและกัน แบ่งความรับผิดชอบ เน้นใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เป็นจริง มีหัวข้อรวมที่ทุกพรรคอภิปรายร่วมกัน เช่น ความล้มเหลว แก้เศรษฐกิจ และปากท้องชาวบ้าน ตามด้วยหัวข้อย่อยที่แต่ละพรรคนำเสนอเช่น ภาวะฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ของพรรคก้าวไกล สัมปทานเหมืองทองอัคราของพรรคเพื่อไทย ได้เปิดให้สสแสดงความจำนงขออภิปราย ก่อนไล่เรียงดูประเด็นที่พูดไม่ให้หัวข้อประเด็น ข้อมูลทับซ้อนกัน หากซ้ำก็ตัดออก การพูดในแต่ละประเด็น มีนายหมู่ลูกหมู่นายท้าย มีผู้อภิปรายทั่วไป จุดไหนเน้นก็ใช้สสเบอร์ใหญ่ ได้เวลาอภิปรายเยอะหน่อย ซึ่งเป็นมือสังหารรัฐบาล สัก4 ชั่วโมงก็สลับให้มือสังหารขึ้นอภิปราย1คน ขณะเดียวกันพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ตั้งคณะทำงานประสานเนื้อหาการอภิปรายเพื่อไม่ให้เนื้อหาซ้ำซ้อนกัน หากเนื้อหาใครน้ำหนักเบาก็อาจเติมเต็มให้กัน เรายังมีคณะกรรมการประสานงานด้านเวลาและจัดลำดับอภิปรายและต้องมีการประชุมวิปรัฐบาลอีก 1-2 ครั้ง เพื่อเตรียมการอภิปรายทั่วไปให้มีความพร้อมที่สุด นับจากนี้ไปเราพร้อมสู่สนามเลือกตั้งตลอดเวลา แม้ศึกซักฟอกที่กำลังเกิดขึ้นเปรียบเหมือนการเผาหัวรัฐบาลก่อนสภาปิดสมัยประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์โดยการอภิปรายประเด็นพาดพิงถึงใครรัฐมนตรีท่านนั้นก็ต้องชี้แจงเช่นหมู่บ้านกระสุนตกนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประเด็นหมูแพงข้าวของแพงทั้งแผ่นดินอย่าอ้างเงินเฟ้ออย่าแก้ตัวน้ำขุ่นๆเพราะมีข้อมูลถึงขั้นการเอื้อต่อทุนใหญ่ รวมถึงโรคระบาดในสัตว์โดยเฉพาะโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องชี้แจงให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องรับผิดชอบในภาพรวม โดยเฉพาะปัญหาสัมปทานเหมืองทองอัครา นายกต้องตอบ ทีมการเมืองถามว่าการอภิปรายทั่วไปในช่วงปีสุดท้ายของเทอมรัฐบาล ซึ่งประชาชนสัมผัสถึงบาดแผลหรือความล้มเหลวของรัฐบาลในหลายเรื่องย่อมมีอานุภาพไม่น้อยไปกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายสุทินบอกว่าถูกต้องปีแรกๆรัฐบาลอาจแก้ตัวได้เมื่อเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเทอมรัฐบาล ความผิดพลาดต่างๆที่สะสมตลอดก็ชัดเจนมากขึ้นผู้บริหารประเทศยากที่จะปฏิเสธถึงความรับผิดชอบความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจะร้อยเรียงปูพื้นให้ประชาชนได้เห็น ไม่แน่อาจน็อกรัฐบาลเร็วกว่าคาดถ้าตอบไม่ได้กลางเวทีอภิปราย จนเกิดกระแสเรียกร้องให้เปลี่ยนรัฐบาลเพราะเสื่อมศรัทธาแต่จะน็อกรัฐบาลประยุทธ์ได้จริงต้องรอศึกซักฟอกสมัยต่อไป ที่จริงข้อมูลการอภิปรายทั่วไปไม่ต่างกันมากกับข้อมูลอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจเป็นผลดีมากกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะศึกซักฟอกโดยลงมติไม่ไว้วางใจชี้ขาดคะแนนผ่านสกอร์มีฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะแน่นอนคะแนนในสภาฝ่ายค้านย่อมแพ้รัฐบาลซึ่งมีเสียงข้างมากอยู่แล้วแต่การอภิปรายทั่วไป ใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เป็นจริงซัดรัฐบาลได้เต็มที่เมื่อไม่มีการโหวตลงมติก็ไม่มีผลแพ้ชนะ ฝ่ายค้านไม่ถือว่าพ่ายแพ้ ที่สำคัญประชาชนได้เห็นฝ่ายค้านรู้ถึงปัญหานั้นๆ และมีวิธีแก้ไขปัญหาของประเทศ ชี้ทางออกให้บ้านเมือง ดีกว่าที่รัฐบาลกำลังแก้อยู่ ก็เกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นแน่นอน จนเกิดข้อเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้ ทีมการเมืองถามว่าพรรคเพื่อไทยหวังผลทางการเมือง โดยปูพรมเปิดเกมรุก เริ่มจากเผาหัวอภิปรายทั่วไป ก่อนรอเปิดประชุมสภาสมัยถัดไป ที่มีประเด็นร้อนเข้าสู่โหมด แตกหักทางการเมืองรออยู่ ทั้งกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งเสร็จแล้ว ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล บนสถานการณ์สภาอับปางซ้ำซาก โดยเฉพาะยังมีกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญตัดอำนาจสว โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเข้าสู่รัฐสภา นายสุทินบอกว่าเราคาดหวังผลการอภิปรายทั่วไปไว้พอสมควร เพราะความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากการบริหารราชการแผ่นดินมาชัดเจน เชื่อว่าครั้งนี้นายกนอนไม่หลับจนถึงวันอภิปรายคราวหน้า ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจคงนอนสะดุ้ง หลังอภิปรายทั่วไปในวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ รัฐบาลอาจได้หายใจหายคอได้จนถึงเดือนมีนาคม ถึงเมษายนปี 65 ซึ่งระหว่างนั้นใช่ว่าจะหายใจได้สะดวกโยธิน 17-18 กุมภาพันธ์รัฐบาลมีโอกาสเผชิญกับวิกฤตศรัทธา จนถึงเดือนเมษายน เข้าสู่เดือนพฤษภาคมก็เปิดสมัยประชุม ด่านแรกเจอญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ด่าน 2 ร่างพรบงบประมาณปี 66 ด่าน 3 การดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีของนายก 24 สิงหาคมปี 65 รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญปิดสวิตช์สว หากแก้ไม่ได้ก็ต้องมองไปที่รัฐบาลที่ต้องการคงอำนาจเอาไว้ อาจเป็นประเด็นที่คอยทิ่มแทงรัฐบาลได้ นับจากนี้ไปรัฐบาลต้องเผชิญวิบากกรรม ศึกซักฟอกรัฐบาลในครั้งนี้พรรคร่วมรัฐบาลมีโอกาสถอนตัว นายสุทินบอกว่าเป็นไปได้ เพราะวันนี้มีสัญญาณบอกว่าเริ่มปริแล้ว กรณี 21 สส ออกจากพรรคพลังประชารัฐ ชี้ให้เห็นถึงความแตกแยก มีโอกาสได้เห็นสมมุติกรณีลงมติ ญัตติไม่ไว้วางใจรัฐบาล มีความเป็นไปได้สูงที่ฝ่ายรัฐบาลด้วยกันจะยกมือคว่ำ เพราะวันนี้มีการแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ว่าผมไม่ไปและไม่เอากับคุณแล้ว ในสภาก็ล่มแล้วล่มอีกในที่สุดอาจข้ามฟากมายกมือช่วยฝ่ายค้านก็เกิดขึ้นได้ ขอถามย้ำอีกครั้งคราวนี้ต้องการ ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นายสุทินบอกว่าเราไม่ได้มุ่งหวังโค่นล้มรัฐบาลท่าเดียว แต่ถ้าอภิปรายตามเป้า ส่งรัฐบาลจนมุม ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งการบริหารราชการแผ่นดิน การปรับครม.พรรคร่วมถอนตัว ตรงกับสำนวน ถ้าสุนัขเริ่มป่วย เห็บเหาก็เริ่มหนี พอศรัทธาเสื่อม ความนิยมตก ประชาชนไม่เอา อยู่ร่วมรัฐบาลต่อก็เน่า มีโอกาสดีดหนีก่อนตายหมู่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี